ไม่สามารถรักษาได้นะครับ
อะไรเนี่ย
อะไรรักษาไม่ได้ฮะ
รักษาไม่ได้หรอเนี่ย
รักษาไม่ได้ได้ยังไงฮะนี่ดูดิเนี่ยตัวเขียวอย่างเงี้ยจะรักษาอะไรไม่ได้อะ
เจ้าหมีฉันว่าฉันต้องป่วยตายแน่เลยอะโควิดฉันก็ไม่ได้เป็น
ไม่จริง ไม่จริง
ไข้ฉันก็ไม่ได้เป็นแล้วฉันเป็นอะไรเนี่ย
อ่า เดี๋ยวก่อนดิ แกยังไม่ได้โอนทรัพย์สมบัติให้ฉันเลยแกอย่าเพิ่งตาย
นี่แกจะมาห่วงทรัพย์สมบัติอะไรล่ะแกต้องห่วงฉันก่อนสิเจ้าหมี
ก็ห่วงดิ ฉันไม่ห่วงแกหรอกพวกตัวโง่อย่างแกตายแล้วก็ฟื้นใหม่ได้
นี่โอ้ถ้าเกิดฉันนะฟื้นขึ้นมานะฉันจะมาหลอกแกคนแรกเลยเจ้าหวีเงอ
คิดว่าฉันกลัวยังไงผีลูกชิ้นอย่างแกอะฉันบอกไว้ก่อนเลยหน้าตาหมอฉันยังกลัวมากกว่าแกอีก
เออ นี่ฉันน่ะกลัวหมีมากกว่าอีกเจ้าหมีสัตว์ประหลาดหมี
อ่า
คุณหมอเขาเป็นโรคอะไรเนี่ย
เออเขาอ่ะเป็นโรค Huggy Strange ครับ
ฮะคุณหมอเนี่ยเหรอ Huggy Strange ฉันว่า Huggy the Hulk มากกว่าเนี่ยมันจะ strange ได้ยังไง strange มันต้องมีเวทมนต์ไม่ใช่ยังไงไอ้เนี่ย
อ่า
the Hulk ชัดๆเลยเนี่ย
คือ มันเป็นโรคสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งว่าทางโรงพยาบาลเนี้ยยังไม่มีวิธีรักษาเลยอะครับแต่ว่าผมพอจะรู้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับจะมีตำราอยู่นั่นก็คือตำรา Huggy ของไซเลนเฮดนั่นเองครับ
เจ้าหมีแกออกไปตามหาตำราไปเออ
เอาว่า
จำกันมั่วหมดจริงๆเลยนะเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ย เออ
เดินไหวไหมครับเนี่ยคุณเนี่ย
งั้นฉันต้องไปด้วยเหรอ
คุณก็ต้องไปสิถ้าคุณจะอยู่อย่างเงี้ยคนไข้คนอื่นเขาก็รออยู่เนี่ยเขาต้องใช้เตียงคุณจะเห็นแก่ตัวไม่ได้นะไปไปไปลุกไปเลยเดี๋ยวผมเอาหนังสือให้ว่าที่นั่นอยู่ที่ไหนโอเคไหม
อะไรเนี่ยโรงพยาบาลบ้าอะไรเนี่ยไล่คนไข้
ไป
ฉันมาเรามาผิดโรงพยาบาลแล้วแหละเนี่ย เบิร์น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 
อ๋อเจ้าหมีนี่แกก็เชื่อหมอนะให้เดินทางมาที่นี่เนี่ยตำรามีจริงเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
เอ๊ะแล้วมันไม่มีจริงได้ยังไงหมอเขามีความน่าเชื่อถือจะตายนี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะหมอจากโรงพยาบาลบ้าเนี่ยเขาเอามารักษาแกโดยเฉพาะเลย
นี่ฉันไม่ได้เป็นบ้านะเจ้าหมีแกเอาหมอที่รักษาคนบ้ามาให้ฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ ใช่หมอจิตเวชมารักษาแกโดยเฉพาะเลย
เออแล้วแกก็ไปเชื่อเขาอะนะจาก Adventure Time เนี่ยนะเออ
ก็ใช่ไงฉันก็เชื่อ
เอ๊ะ
ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยทำไมโดนมัดไว้อย่างนั้นน่ะดูชี้มาใกล้ๆ
เอ๊ะ
นี่มัน Siren Head นี่ใช่ไหม
เอ้าแล้วทำไมโดนล่ามอย่างนั้นเนี่ยดูสิมีโซ่ด้วยอ่ะ นะ
น่าสิน่าสงสารจังเลยนี่ Siren Head แกไปทำอะไรผิดมาทำไมโดนล่ามโซ่ไว้อย่างนี้เนี่ยฮะ
นี่แกจะไปสงสารมันได้ยังไงเนี่ยมันกินคนนะเจ้าไซเลนเฮดเนี่ย
ใช่ไม่ไหวจริงๆเลย
One eternity later.
โอ้
อันนี้อะไรเนี่ยดูดิตัวนั้นก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้โดนล่ามโซ่ด้วย
โอ้นี่มันพิพิธภัณฑ์ของไซเลนเฮดหรือเปล่าเนี่ยแกเจ้าหมี
ไอ้ว่ามันแปลกๆนะมันเหมือนไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะมันเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยนี่ดูดูตัวนั้นดิเนี่ยตัวนั้นนะเห็นไหมเนี่ยมันโดนล่ามโซ่อีกแล้วเนี่ย
เออก็จริงฮะนี่ สรุปจะมาหาตำราหรือมาดูพิพิธภัณฑ์ไซเลนเฮดกันแน่เนี่ยเจ้าหมี
เอ้ามันก็ต้องอยู่แถวๆเนี้ยแหละตำรา มันต้องอยู่ใกล้ๆกับไซเรนเฮดดูดิเนี่ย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 
โอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
โซ่ไฟด้วยเนี่ย นั่นน่ะสิโอ้โห
เออ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปเชื่อนั่นน่ะเชื่อหมอคนนั้นน่ะไม่มีความน่าเชื่อถือเลย
ไซเรนเฮดโดนล่ามโซ่ มันไม่มีความน่าเชื่อถือได้ไงเขาเป็นถึงด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์รักษาคนวิกลจริตแบบแกเนี่ยเข้าใจเปล่า
เออ โอ้โห โอ้
นี่อะไรเนี่ยไซเรนเฮดไซเรนเฮดยืนอะไรเนี่ย ไซเรนเฮดยืนเข้าแถว
นี่มันเหมือนเหมือนแบบ พวกโรงงานอะไรสักอย่างเลยเจ้าหมี
ไม่หรือว่าไซเรนเฮดพวกนี้เป็นคนงานหรือเปล่า
เฮ้ยดูนั่นสิตัวอะไรกำลังเดินออกมาน่ะ
นั่นน่ะสิตัวอะไร อ่ะ
Oh my God!
เจ้าหมีฉันว่านะ
หน้ามันคล้ายๆแปลกๆนะ
ไม่ต้องแบบหาตำราแล้วล่ะเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าไหมน่ะ
อะไร เฮ้ยเราออกไปไม่ได้เราต้องเข้าไปพิสูจน์ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
นี่แกยังจะหาตำราอีกเหรอรักษาฉันเนี่ยนะ
ไม่ฉันเป็นเพื่อนแกไงเพื่อนรักแกด้วยบอกไว้ก่อน
แต่ตอนนี้ ตัวเขียวฉันหายไปแล้วเนี่ยฉันเป็นร่างปกติแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้แกเป็นร่างเขียวได้เหมือนเดิมก็ใจเปล่า
เดี๋ยว โอ้ แล้วมันเปิดยังไงอะประตูนี้เนี่ย
นั่นน่ะดินี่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 ไงนี่เปิดนี่นี่ไงเปิดได้แล้ว
โอ้ โหแกฉลาดมากเลย ไปด้วยอ้าว
ปิดประตูเลย
เดี๋ยว เปิดเดี๋ยวนี้เจ้าหมีให้ฉันเข้าไปก่อน
แกก็เปิดที่เหมือนฉันเปิดเมื่อกี้สิ
อะไรเนี่ย
ปิดประตูเอาก็ฉันจะเปิดให้แกเนี่ยอ่ะแล้วก่อนเรานับหนึ่งถึงสามพร้อมกัน
เด้ แกก็ฉันเปิด อ่ะสาม
นับหนึ่งถึงสามพร้อมกันนะสอง
ได้ หนึ่งศูนย์
เอ้า นี่แกตลกเหรอแกไม่ต้องเข้าเลยนะฉันอุตส่าห์เปิดให้แกเนี่ย
อันไหนแกลองเปิดให้หน่อยสิ
อ่ะฉันเปิดให้แล้ว
Get over here! Surprise, motherfucker.
เอา
จบ
ไอ้ว่า
งาอะไรเนี่ยเจ้าหมี
ว้า
เนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยฮะ
นี่นี่ฉันรู้สึกว่าฉันตัวเขียวมากกว่าเดิมอีกอะตอนแรกฉันยังหายแล้วเลยอะเจ้าหมี
มันอาจจะเป็นกรรมชั่วของแกก็ได้นะ
นี่หรือว่ามันต้องใช้ตำรานั้นจริงๆอะ งะ
ก็ฉันบอกแล้วไงมันต้องไปหาตำราเข้าใจไหมที่แกแกเป็นโรค Huggy ไซเดอร์ไม่ใช่หรือไงฮะ
ฉันฉัน Huggy ไซเดอร์อะไร
ไม่รู้ฉันจำไม่ได้ว่า
นี่
Huggy อะไรสักอย่างอะไร
แกไม่น่าจะไปเชื่อหมอคนนั้นว่าเป็น Huggy อะไรสักอย่างเลยอ่ะมันไม่มีหรอกโลกเนี้ยฉันว่านะฉันเป็นสีแบบ The Hulk ก็ดีอยู่แล้วนะไม่ต้องมาหาตำราแบบนี้หรอก
แต่ฉันว่าแกไม่น่าจะเป็นสีเดือฮักแกเป็นสีเรืองแสงมากกว่าเนี่ยเหมือนหิ่งห้อยเลยเนี่ย
อืม หิ่งห้อยอะไรเล่า
วิญญาณหิ่งห้อยเข้าสิงแน่เนี่ย
แกอยากจะหาตำราใช่ไหมะงั้นฉันไปกับแกก็ได้ปะปะเร็วงอ
ฉันไม่หาแล้วฉันเปลี่ยนใจแล้ว
อ๋อยแล้วจะมาทำไมเล่า
ฉันมาเที่ยว
เอ๊ะฉันได้ยินเสียงมาจากทางนั้นน่ะเจ้าหมี นะ
ทางไหนทางนี้เหรอ
ใช่ใช่เสียงเหมือนไซเรนเฮดเลยอ่ะเนี่ยทางนี้อ่ะเอ๊ะ
ฮะ
นั่นมัน Huggy ไซเรนเฮดนี่นาดูสิมันกำลังทรมานพวกไซเรนเฮดอยู่อ่ะ
ฮะ ไอ้นะมันทรมานไซเรนเฮดไม่ได้นะเราต้องไปช่วยไซเรนเฮดเข้าใจไหม
นี่แกจะไปช่วยมันทำไมเรามันก็คือสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ
แกไม่สงสารมันหรือไงแกก็เหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนพวกมันอะไรแกก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นทอดหัวถั่วงอก
นี่ แกก็เหมือนกันแหละเจ้าเยลลี่แบร์เออ
อะไร ไอ้ยรีบแอร์ฉัน้ก็น่ารักอะบอกไว้ก่อนเลย
โอ เต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่เจ้าหมีแกแกอย่าไปทักมันนะนะ
นี่ นี่ ไอ้ทำไมเราต้องไปทำร้ายคนอื่นด้วยเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยฮะ
นี่แย่แล้วแกโดนมันกินแน่ๆเจ้าหมีว้า
อ้า
มาตีแล้วไปแล้วมาทางนี้แล้วว้าว
ไม่มาทำร้ายพวกเราแล้ววายอ้าน่ากลัวจังเลยวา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 ย
มาทางนี้แล้วเจ้าหมีแล้ว โอ้โต
อ้า
ไปแล้วไปแล้วเว้ยเข้ามาแล้วเว้ยเว้ย
อ้า มากิน อ้ามากิน
งาไปแล้วเจ้าหมีเร็วเร็วส
อ้า ช่วยด้วย
ิ ไปเร็วเจ้าหมีเออเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
อ้าช่วยด้วยมา อ้า
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้กดสวิตช์กดสวิตช์เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเออ
ช่วยด้วยอ่าอ่า ทวิตทวิต
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมัน Huggy นี่นามันทำอะไรอยู่น่ะ
ไม่รู้มันน่าจะรวมพลังงานอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่หรือว่า Huggy มันคิดจะครองโลกนี้อะเจ้าหมีนะ
ฉันว่าไม่น่าใช่มันน่าจะหาพลังวิเศษมากกว่าเฮ้ยอันนั้นมันอะไรอะอะไรอะอะไรม่วงๆอะ
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า หมอคนนั้นพูดจริงอ่ะมันมีตำราที่นี่จริงๆด้วยอ่ะเจ้าหมีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันมีตำราที่นี่จริงด้วยหรือว่าสเลเฮจะสร้างพลังงานตำราฮะ
เออฉันว่าไม่รู้สิแต่ว่าต้องชิงมานะฉันจะได้กลับร่างเป็นสีเดิมอ่ะเจ้าหมี
เมื่อกี้ทำอะไรอะน่ะโอ้โหปีกับเครื่องด้วย
นี่แกเร็วๆสิเดี๋ยว Huggy มันมาโจมตีเรานะ
ไม่ได้พลังงานมันหมดแล้วแกต้องกระโดดข้ามเข้าใจไหม
นั่นอะมันบอกแหละมันบอกอย่ามาเจ้าฮักกี้เอ้ยมันเดินมาแล้วว้ามันกระโดดมาได้อ่ะ
ใช่นั่นแหละ อ้า มันข้ามมาแล้วมา
นี่แหละ อย่าอย่านี่ตีตีมันตีมันก่อน
อ้าไม่ มันข้ามไปแล้วกำจัดมาแล้วเจ้าต่อตอปิโดเร็ว
นี่แหละเจ้าหมี กดสวิตช์นี่แหละ
เร็วกดแล้วกดทวิตแล้วอ้าฮักกี้โดนปั่นไปแล้วหนึ่งตัว
ตกไปตกไปซะ ตกไปซะ
นี่ฮักกี้โดนปั่นไปแล้วช่องตัวชอบจำหน้าค่ะ
เรียบร้อย มันตกไปแล้ว
เห็นไหม
เย่ในที่สุดฉันก็ได้ตำราอันนี้แล้ว อ่ะตำราวิเศษของฉันนี่ฮ่าฮ่า
Okay.
ไม่ต้องกลับอยู่ตรงนั้นไปคนเดียวเลยละกันฉันไม่เปิดประตูให้ด้วยปิดประตูแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวกลับมานี่ก่อนเจ้าหมีแล้วฉันจะลงไปยังไงเนี่ยข้ามไปยังไงเนี่ยฮะมามาคุยกันก่อนตำรานี้มีแบบอาหารด้วยนะตำราทำกับข้าวเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินได้ไงแกตอบฉันอยู่เนี่ยนี่มันตำราทำกับข้าวเลยนะโอ้โหดูสภาพ Huggy
A few inches later.
ง่ายเอาไงดีเนี่ยกับหนังสืออันนี้เนี่ยได้มาก็รักษาไม่ได้เจ้าหมีแก เออ
อะไรมีปัญหาหรือไงฮะ
เออแกโผล่มากดให้หน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่กดฉันจะดูแกเดินข้ามมา
มันจะข้ามยังไงเนี่ยมันไม่มีสะพานดิเจ้าหมีเร็วๆเลยนะ
ทำไมมันจะข้ามไม่ได้อะฮะเนี่ยมันก็ง่ายๆเองนี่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 เดี๋ยวแกดูนะวิธีที่ฉันจะข้ามนี่นี่คือสะพาน
ไหนข้ามให้ดูสิ อ่ะฮะ
แล้วฉันก็ข้ามมาอย่างงี้กระโดดมาอย่างเงี้ยเป็นเป้าโอ้
อะไร
โอ้
อ่ะโอเคกดให้ก็จบแล้วเออ
ได้เรียบร้อย
ว้าวแล้วบา
Oh my God.
ยเจ้าหมีดอ เปิดสะพานเดี๋ยวนี้เลยนะฉันตกลงมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 ฉันไม่เปิดหรอกแต่นั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แก ตำราฉัน น้อยเจ้าตัวดีเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะตำราของฉันนะเอามาดิเอามาดิเลยเจ้าตัวดีเจ้าตัวดี อ่าเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ เอ๊ะ นี่มัน
มัน มันตัวอะไรอ่ะ
กี้ไซเลนเฮดโด โว้
เอ้ยฮักกี้ไซเลนเฮด
Huggy นี่แกทำอะไรสักอย่างสิเจ้าหมีนี่เจ้าหมีแกไปกล่อมไซเลนเฮดฝั่งนู้นสินู้นน่ะพวกไซเลนเฮดนั่นน่ะปะปะปะ
ไซเลนเฮดทั้งหลายแกจะยอมเป็นทาสอย่างนี้ไม่ได้นะฉันบอกไว้ก่อนเลยแกไม่รู้สึกถึงความทรมานหรือยังไงฮะ
ใช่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 
นี่ ฉันบอกไว้ก่อนเลยถ้าแกมัวแต่เป็นทาสอย่างนี้นะและแกไม่ลุกขึ้นสู้นะแกก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น
เออ สู้เลย
พวกเราไซเลนเฮดทั้งหมดรุมกระทืบไซเลนเฮด Huggy ซะ
นั่นแหละกระทืบมันเลยนั่นแหละ
ไป ตีมันเลยตีมันกระทืบมันตีมัน
นั่นแหละตีมั
เร็วตีมันตีมัน
นว้าอ้าว ตีมาสิมาตีทำไมหรอ
นี่ไอ้เจ้าวัวไซเลนเฮดแกบังอาจมาทำฉันใช่ไหมงั้นเท่านั้นแกพวกแกต้องเป็นทาสของฉัน
เอออะไรเนี่ยแล้วสมุดเวทนี่มันใช้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ไอ้ที่รู้ฉันจะยึดครองโลกด้วยการจะเอาฝูงไซเลนเฮดปัตตภีถล่มโลกว้า ไซเลนเฮดหกสิบเมตรถล่มโลกว้า ไซเลนเฮดฉันจะกลายเป็นหมีเยเกอร์ของโลกว้า